แต่จังหวัดค่ะ มหาสารคามท่านก็เลี้ยงน้อง เพราะว่า มีไหนสารคาม มาจ้า เรียบร้อยจ้า จ้าจ้า จ้า เรียบร้อยนะคะ จ้า ไปถวายอาหาร ได้นะคะ น้องเอ สีเปิดหน้าจอได้นะคะ ไปนะ ก็ส่งมาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์ ไอ้น้ำร้อน วัน ทำเป็นความร้อนได้เลย ใครสนใจ ตายแก่เลย อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ พาทุกคนมาดูพ่อพายเอกชัยครับ ที่แก้งคร้อยนะครับ สระบุรี
พระเอกครับ พระเอก พระเอก
ที่อยู่ตรงหน้าท่านก็คือพ่อพายเอกชัยนะฮะ อ้าว พี่โสพัชชา <laughs> อ้าว พี่โสพัชชาตามมาแล้วนะฮะ เออ ตามมาแล้วนะครับ พี่โสพัชชา กดติดตามให้แล้วใช่ไหมฮะ เห็นกันแล้ว ผมลองเอามาไลฟ์ดูครับพี่ ว่าเป็นยังไงบ้าง เออ ลองเอามาไลฟ์ดู ให้แม่บ้านผมนี่แหละ ระหว่างที่เขากล้องพักเบรก ก็เลยเอาช่องนี้มาไลฟ์ดู มาไลฟ์ดู เก็บเวลาให้เขาด้วย 3,000 ชั่วโมง เข้าได้แล้วเมื่อวาน อ๋อ หาเจอแล้วใช่ไหมฮะ รักมณี ภาษาอังกฤษ นี่ฮะ คือถ้าช่องไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหว มันจะหายาก แต่ถ้าไลฟ์สดบ่อยๆ หรือว่าลงคลิปบ่อยๆ จะเห็น ระหว่างที่อันนี้อยู่ ก็เลยเอารักมณีมาไลฟ์ก่อน เก็บเวลาให้เขา เพราะว่ารักมณีก็ ตอนนี้ได้ 490 คนละ อีก 10 ซับก็ถึง 500 เนาะ ก็เลยเอามาไลฟ์ให้เขาไว้นะครับ เผื่อว่ายังไงนะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันครับพี่โสพัชชา ไลฟ์พ่อพายเหงาไหมอยู่คนเดียว <laughs> ช่องนี้ไม่มีใครรู้จักนะ น่าจะเป็นครั้งที่สองมั้งไลฟ์แรกก็ไป6 นาทีมั้ง อ๋อต้องใส่คำว่าช่องถึงจะเห็นช่องรักมณีใช่ไหม ก็หายากมันอยู่ต่ำสุดอะครับพิมพ์คำว่ารักมณีมันอยู่ต่ำสุดหายาก ก็เป็นเรื่องปกติของช่องใหม่ ถ้ายังไม่มีการอัปเดตหรือว่าไม่มีการลงคลิปอย่างสม่ำเสมอเนี่ย Google มันจะไปจับ รักมณีเนี่ยมันคน <coughs> ชื่อนี้เยอะเหมือนกันนะ เข้าไปใน YouTube เต็มเลยรักมณีรักมณีรักมณีเต็ม เดี๋ยวก็รู้ค่อยๆบอกไปครับผม ก็ ไล่ไปก่อนเก็บเวลาไปด้วย ระหว่างนี้ก็เก็บเวลาไปด้วยฮะ พ่อพายเล่นโซ่แล้วนะ เล่นโซ่แล้วนะครับ เก็บเวลานะครับ 3,000 ชั่วโมง 3,000 ชั่วโมง แล้วได้อะไรคะก็เปิดสร้างรายได้ได้ครับมีโฆษณาเข้า มีโฆษณาเข้าเหมือนกับช่องอื่น เพราะตอนนี้เขาคนติดตามครบ500เก็บเวลา 3,000 ชั่วโมงก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ก็นี่แหละฮะ ก็เปิดสร้างให้ได้มีโฆษณาเข้า เหมือนกับที่อื่นนะฮะ YouTube กับเรียวต่างกันอย่างไร เรียวก็ Facebook อะฮะไม่ต่างกันหรอก เอาคลิปไปลงเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่า คนนิยมตรงไหนมากกว่า ถ้าคนนิยมเล่น Facebook เขาก็ไปเจอ Facebook เวลาเขาเปิด อยู่ที่คนนิยม ถ้าคนนิยมYouTube เขา ก็ดู YouTube อะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าตอนนี้ YouTube กับ Face มันเหมือนกันละ มันเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ คืออัปเกรดอัพอะไรได้หมดเลยถ่าย คลิปถ่ายลงในเฟซได้หมดเลย ก็ไม่ต่างกัน แล้วก็ การเข้าถึงก็น่าจะง่ายกว่า เพราะว่าคนนิยมเล่น Facebook เยอะเนาะ มีหลังบอกหลังบ้านเป็นกันหมดเลย5 คนทำเวลา 3,000 ครบก็เปิดรายได้ได้แล้ว ใช่ครับ 500 คนติดตามนะครับ แล้วก็ 3,000 ชั่วโมง ก็เปิดสร้างรายได้ได้เลย
ไปสองแล้วก็ใช่ไงแม่ ไปไหนมาเนี่ยฮะ ไปไหนมาเนี่ยทำไมเป็นคนโลกที่ แม่ไปไหนมา กลับมาเพียงแต่จริงๆแม่เพียงแต่เล็ก
นะนี่ครับพี่ครับดูบรรยากาศไปด้วยครับพี่ เงียบกริบนะครับ ไม่มีใครรู้จัก สร้างรายได้ประมาณไหนคะก็ทำคลิปทำอะไรต่างๆได้เหมือนเดิมเลยพี่ถ่ายคลิปไลฟ์สดก็เปิดโฆษณา ถ้ามีคนเข้ามาดูเยอะเราก็มีรายได้ ถ้าไม่มีคนดูเราก็ไม่มีรายได้ สวัสดีสองท่านครับผมมาชมพ่อพลายครับ ก็เหมือนกับ YouTube ทั่วไปฮะ ทีนี้เราก็ลงคลิปลงโฆษณา ลงคลิปไลฟ์สดอะไรต่างๆ ก็จะมีรายได้
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพายเอกชัยค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่วยกันเผยแผ่พ่อพายเอกชัยนะคะพี่ๆนะ กดติดตามจ้า
ต้องขยันทำคลิปใช่ครับพี่ วันนี้ผมก็ไม่ขยันนะได้คลิปเดียววันนี้ ได้คลิปเดียววันนี้ถ่ายคลิปเข้ากล้องได้คลิปเดียว วันนี้ไม่ขยันทำคลิปเลย ในบ้านผมเขาไม่ค่อยไลฟ์ อยู่บ้านเขาไม่ค่อยทำคลิป เมื่อเช้าก็รางน้ำนกไปทำรังใส่แล้วทีนี้มันตัน พอฝนตกน้ำมันเต็ม ดันรางออกฮะ พัง ให้ผมกลับบ้านไปซ่อมบอกโอ้ยบอกหาช่างเถอะไม่มีช่างก็ หาใครก็ได้ดึงลงมาแหละดึงรางลงมา
ถวายอาหารพ่อสวจ้า ขอบคุณค่ะ
รางน้ำพังที่บ้านเมื่อเช้า นกไปทำรังตันท่อน้ำ ตันท่อน้ำ ก็ไม่รู้จะหาไหนพี่เหมือนกัน สูงด้วยหลังคาก็บุญหลังคาบ้านสูงด้วยทาวน์เฮาส์ พังออกมา จริงไม่น่าทำรางน้ำหรอก ผมว่านะ ช่างชุดเก่าต่อเติมทำรางน้ำ รื้อออกมาง่ายกว่า ห้อยต้องแต้งอยู่ตอนเนี้ย ออกมาจากตัวบ้านในตอนนี้ห้อยอยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน บ้านพังเยอะตอนเนี้ยบวกปวกเจาะประตูปวกเจาะอะไรหมดเลยตอนนี้ หมู่ห้องน้ำก็พัง ไม่ได้ซ่อมอยู่มา จน เด็กโตหมดแล้ว <laughs> ก็บอก ยังไม่มีตังค์ไปซ่อมบ้านนะโอ้ แต่ก่อนจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กดยังกดหมดยัง
อะไร
ไม่เข้าไม่เข้า
โคตรน้อยเลย
ฮะ
ต้องน้อยเลยก็ไลฟ์สดต่อนะ
กล้องกี่ไลฟ์แล้วใช่ไหม
อืม
โอเค
บ่าย 2แล้ว
ครับผมบ่าย 2แล้วเดี๋ยวพี่โสพัชชาไปเจอกันที่ช่องมานาสตอรี่ครับเดี๋ยวมานาสตอรี่ขึ้นไลฟ์ต่อนะครับอันนี้ช่องแม่นี่ช่องรักมณีนี่เขาไลฟ์
เอา
เดี๋ยวมาเจอกันที่ช่องมานาสตอรี่ครับพี่โสพัชชาครับ
โอเคจ้า